โอ้เหี้ย
ได้ปืนแล้ว นี่มีปืนเลย จำมีปืนน้อง ไว้มีวิ่งไป ไอ้ตัวน้องไว้ เย็ดแม่งเอาอ่ะ เก็บหมดเลยไม่แบ่ง อ่า
อยู่ในบ้าน
เอา
ปั๊มยาอยู่ น่าจะมีสองตัวมั้ง
วิ่งออกวิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว
กูกับมึงอะต้องเอากันให้สุด
เท่า อยู่ป้อมอ่ะ วิ่งออกมาแล้ว กระท่อมตัวหนึ่งป้อมป้อมป้อมหน้าเลย โหไอ้สัตว์
เออ อยู่ในกลางวงด้วย เหมือนจะเป็นแถวข้างล่าง
ไปนะ
เย็ดแม่ ฝั่งกูเมื่อกี้มันมีฝั่งกูด้วยตัวนึงข้ามแล้วเหรอ เหี้ยไม่มีระเบิด
แม่ง ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาแบงค์ระเบิดแบงค์ระเบิดระวังระเบิด เดี๋ยวมันต้องวิ่งมา เล่นหลังหินก็ได้มึงอ่ะ เออหลังกระท่อมก็ได้มาดูอยู่หน้ากำแพงให้ ไอ้แสงซ้าย ตัวซ้ายเนาะ ไอ้ขวา
โอ้โห คนเดียวอ่ะมึงคนเดียวอ่ะ
ให้ว่าเดือดเดือดไว้ลงไปเดือดเว้ย
เดือดเด็กลงไปไม่มีมือเลย ก็ดังสองตัวสามตัว มีปืนแบ่งกูไหมมีปืนแบ่งกูไหมเออเอ้ย
หน้า แหวก
ตามเอาไอ้ตามเออ ไอ้เหี้ยเออคือ แม่งไม่ตายไอ้สัตว์โคตรเจ็บอ่ะ โคตรเจ็บ เอ้ยฆ่าแม่งไอ้ฆ่ามัน มาแล้วมาแล้วก็ดังข้างนอกข้างนอกก็มา ดึงเพื่อนดึงเพื่อน เอ้ย โกดังโกดังมาโกดัง เออ
อยู่หลังบ้านขวาตัวหนึ่งบ้านหลังไอ้ชั้นเดียวอะ
บ้านชั้นเดียว
เข้าบ้านกูมาแล้วตัวหนึ่ง สองตัวเลย
โอ้โหสองตัวเลยแม่ข้างล่าง เข้าบ้านมาสองตัว เอ้ยเล่นมาก่อน อ่ะ อะไรนะ หนีตำรวจดิอ่ะ ฮะ ไม่รู้โดนไล่ เออลุงแม็กซ์ลุงแม็ก
เดี๋ยวตัว
ไอ้เหี้ย โหดจังวะ ต้นไหนน็อกอะ
บ้านในสองชั้นตรงกู
บ้านหุ่นมีตัว
บ้านกูไอ้เหี้ยบ้านหุ่นเหี้ยอะไรมึง เนี่ยมีคน
นะ
ฝั่งนู้นบ้าน กินน้ำ
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ตาย ไอ้ที่นั่นไม่ตายไว้สัส
โดนซ้ายยิง
ตายไม่ว่าขวาเข้ามา เจออยู่กระดัง เจ็บเจ็บเจ็บ ตัวเดียวตัวเดียว มีแค่ตัวเดียว เอาเปิดอะไร
เฮ้ยไม่ถึงเลย ไอ้เหี้ยมีคน แบงค์ด่วน
โอ้โห เล่นคนเดียวดีกว่ามั้ง เอา
โดนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างระวังหน้าต่าง
เอ้า เย็ดแม่มีเสาไฟเอ้ยมีสายไฟเหรอวะ
เหมือนจัดไอ้เหี้ย สวยจัด
ไอ้เหี้ยติด
ทำเหี้ยตรงนั้นน่ะ
ก็กูกำลังจะขี่ไปแหละไอ้เหี้ยคน ไอ้แบงค์กลับรถกลับมา มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ตรงมาร์คหนึ่งกู วิ่งมายัดกูแล้ว
ต้องเลือกก่อนเลย
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันเก็บกระทะได้สองอันเลยวะเนี่ย
เออแม่งซัดมาแบบสามแผนที่คอมตั้งแต่สร้าง area แล้วก็ลงมาเลยมั้ง
เข้าหัวมันนัด
สาม แผนที่รวมกัน
อืม แต่แม่งทำมันเก่งนะครับพวกเนี้ย
อืม
ชุบเพื่อนด้วย
ท่านน็อกเหรอ
เออ ยังรอก่อน ชุบเพื่อนก่อน
หลังกระท่อมเดิมอะ
เออเออ
ในกระท่อม วิ่งออกมา แต่ขึ้นยาเลยแต่กูขึ้นยาเลยมีคนลง
โอ้ยเหี้ยตามมา
ไอ้เหี้ยใครลงวะ
อีควยทิ้งกูเลย
สวย ไอ้เหี้ยแม่ สวย ไม่มีปืนเลยเวน สวยอีกแล้ว
ไม่ได้
วิ่งไปเจอแม่งพอดีไอ้เหี้ยสองตัวเลยหลังกำแพงตบกูอะ ไอ้เหี้ยเดินบนนี้ไม่กินเลยเวน สวย ตัว เอ๊ะตัว
ดึงเพื่อนไว้สัตว์
ระเบิดมาหรือเปล่า อยู่ไหนวะไอ้ตัวหนึ่งอะ
หลังต้นไม้
กูเลยได้ช่วยมีตัววิ่งตัดแน่
มันกระตุกไว้เหี้ย
ตาม
ฮะ
ที่ตามผมเก็บบอกให้ครับ
มีตัว
ตัวเน้นๆอ่ะ
วิ่งตัดขวามีตัววิ่งตัดขวา ตัวนึงข้างใน กูไม่ได้อยู่ในว่า
ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ได้เหี้ย
ไอ้ปามึงใจเย็นนะมึงอะไรอยู่นะ
เขียน ฮะ
ไม่ไหวแล้วเลือดมันร้อน
อ๋อกูเชียร์นี่ไป เชียร์แดงใช่ใช่ มึงได้แหละมึงเอาตัวอะไรมา
เริ่มร้อนเนี่ยเริ่มร้อนเนี่ย
ฮะ
โอ้ เอ้ยตามมีตัวออกขวา
เหี้ยยิงโดนแต่ลม
โอ้
วิ่งมาหาทางซ้าย มีตัวตาม
สองตัวสองตัว
อีกตัวนึงอะกำลังวิ่งมาหาคุณรอเลย
มันแหลกควยอะไรวะ
ระเบิดอะระเบิดไม่มีอะ
ไม่มีไม่มี
กลัวมึงตายตาม มันอีกตัวตามอีกตัว
อื้อหือ
ตามอีกตัวทางซ้ายทางซ้ายเออนั่นน่ะนั่นน่ะ อย่าแค่ ยิงไอ้ตั้มดิไปกูยิงไอ้ตั้ม
เฮ้ยตรงโกดังก็มีนี่หว่า
อุ้ย
เฮ้ย
ซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมีโกดังโกดัง
ขวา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  มาขวามาขวามาขวา หน้ากูเลย
อยู่บนหัวเลยว่าไว้ตาม
เออ
เราสิ
น็อกสาม น็อกสามเพื่อน
เหลือ เหี้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เหลือโกดังอ่ะเหลือตรงโกดังอ่ะ เฮ้ยมีคนลงหนามมวยว่ะ ยิงหนามมวยได้เลย เฮียแล้วกูเฮียแล้วกู
ปืนไม่ลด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 
กูกิ้งเป็นวางเลย ปืนปืนปืนอยู่ไหนปืน
สวย
โอ้ยเหี้ย
ปืนไปไหนหมดไอ้เหี้ยแม่ปืน
พวกมึงทำอะไรกันวะ
หาปืน
พี่เป้า สวย วิ
เอ้ยตามมีคนวิ่งไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรวะ
ข้างล่างข้างล่างตามข้างล่างคนนึง
ทางขวาโอ้ยโดนก้อนไอ้ตามข้ามัน
<laughs>
ไอ้ตามอยู่บนรถไอ้ตามอยู่บนรถ
เฮ้ย บางส้มยิงนี่หว่า
เฮ้ย เย็ดแค่
เล็กแค่ไหนตาม ตรงไหน
เย็ดแค่ Billabong
น็อกแล้วน็อกแล้ว
เฮ้ย มีตู้กดน้ำด้วยเหรอวะ
เออกดได้อ่ะ
ไอ้แม็กคนนี้
กดดังเหรอวะ
อยากได้ชิคแพด สัตว์เอ
เรียบร้อ้ยเหี้ยตาย
ย ดีนะพอดี นี่รถข้างหลังก็มาอีก
อ่า
เฮ้ยซ้ายซ้ายมันวิ่งออกไปซ้าย สังกะสีสังกะสี
ไอ้ที่ระเบิดติดต้นไม้
อยู่บ้านไหนวะ เห็นอะไรเห็นอะไรตัวนึงเห็นอะไร โอ้เรียบร้อย
อยู่ดีก็มีคนเอาของมาให้วะ
อยู่ๆก็มีของมาให้วะ มันจะมีสองหิน
น็อกน็อกหินใกล้น็อก
สอง ข้ามไป
หินใกล้หินใกล้อีกตัวพี่ เข้าไปสองตัวแล้วพี่
อยู่ใกล้เหรอ
ระวังช้างหินส้ม ถัดมาจากหินเป็นหินเดียวเลยอ่ะ
หินหน้าพี่แซงน็อกพี่ เหลือแต่หินไกลๆอะหินไกลๆตรงหน้าพี่แซง เห็นหินตั้งว่าตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นน็อกพี่หินนี้น็อก
เนี่ยเหรอ
หินขาว
จะไม่มีหินใกล้
ซ้ายซ้ายพี่
ระวังนะ หมดวะ
น็อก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  มันก็